สวัสดีค่ะเพื่อนๆคำว่าไม่มีภาษาจีนมันไม่มีอะไรกันบ้าง เพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะว่า ไม่มีอ่ะเราจะใช้คำว่า没有没有ค่ะคำนี้ที่แปลว่าไม่มี วันนี้พาเพื่อนๆมาดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกันนะคะ没有ที่แปลว่าไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรกันบ้าง ไม่มีเงินไม่มีตังค์อ่ะ没有钱没有钱ไม่มีเงินค่ะ ไม่มีอะไรอีกคะไม่มีปัญหา没有问题没有问题ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่มีประโยชน์没有用没有用ไม่มีประโยชน์ค่ะ ไม่มีบ้านค่ะ没有房没有房ไม่มีบ้านค่ะ ไม่มีโอกาสค่ะ没有机会没有机会ไม่มีโอกาสค่ะ ไม่มีเวลา没有时间没有时间ไม่มีเวลาค่ะ ไม่มีรสชาติเลยอะ没有味道没有味道ไม่มีอ่าไม่มีแฟน没有对象没有对象ไม่มีสามี没有丈夫。